สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์มีพระทัยเลื่อมใสพระศาสนา โปรดการเล่นเป็นพระเทศมาแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อทรงผนวชสามเณรได้ถวายเทศกันมหาราช เป็นที่พอพระราชหฤทัยสมเด็จพระบรมชนกนาถว่า พระสุรเสียงไพเราะและเทศได้เรียบร้อยดี เมื่อทรงเจริญพระชันษา 20 ปี ทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร ปรากฏความในพระประวัติว่า เมื่อใกล้ออกพรรษาทรงศรัทธาจะผนวชต่อไป แต่เมื่อทรงรับพระกฐินหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชหัตถเลขาว่า ขอให้สึกออกมาช่วยกันทำราชการ จึงทรงลาผนวช ต่อมาได้ทรงงานเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองหลายสาขา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย